น้องมาได้ใช่มาได้ชักเครื่องบวกเรื่งองไม่บวกเรื่งองเอ้ามามาแป๊นหนึ่งนี่ทุกคนน้องซ้ายของหาเดียวบังค่ะหม,มันนะมันบหาบ้าสาวเลยทุกคนเลยบัง่ะเฮือนลังนี่น่ะเหาะันไปหาเห็ดงานทุกคนไปหาเห็ดงานอยู่ในเมืองเนาะปีหนึ่งเฮาเห็ดงานนะ่ะ เฮากาเก็บโฮมเงินเพื่อชิมาสร้างบ้านให้แม่นะให้พ่อแม่เนาะตอนเขาไปตอนนั้นกะถทึกแบบว่าคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะดูทูกเฮาอันแหละทุกคนเอ้เพือนของเฮาทุกคนบนอนนอนของเ้าเนะาะกะประมาณนี้แหละเนาะทุกคนบงพังแล้วทุกคนอาชัยอยูก่กะโดนเติบแล้วทุกคนหปี6กปีเลยเนาะ ปลวกมันก็นเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทุกคนไหมตัดผมไหม <c oughs> กาทักทายสบายดีแหละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่นอ้องทีกําลังติดตามนับสมนะสบายดีตอนเที่ยงเทียงทุกคนเปิดคลิปเมื่อนี้ก็คือตอนเที่ยงแล้วทุกคนกาบ่ได้ไปใช่ทุกคนมื้อนานะอยู่เหือนรู้สึกว่า จ็บหัวนิดหน่อยทุกคนนึ่งมากค่ะไม่ได้ไปทางไหนเนาะแคมก่ะเอาหมดแล้วทุกคนมีแลแ้วแคมเนาะมีแต่อยู่ป่าแหละแต่แต่ว่าตอนอยู่ในป่านะ่ะล่าอาย,อยุทุกคนแต่ว่ามันกายผเนาะก็เลยไม่ได้ไปเอาทุกคนตอนนี้เฮากะก,กำลังตักเขา่าพระว่ามันนี่แดดออกลายแดดออกแห้งเนาะมันนี่นะแดดออกแต่เมื่อวานนี้แล้วทุกคนแล้วกามีเอฟซีท่านหนึ่งเนาะที่อคอมเมนต์มาว่า สาวมอมถ่ายเพื่อนให้เบ่งแน่เนาะมันเน้คะ่ะตามคำขอของเอฟซีเนาะอยากเบิ่งเพื่อนเท่าทุกคนและเฮาก็สิาพาทุกคนไปเบิ่งเพื่อนของเฮาทุกคนว่ามันเป็นจังใดนะเนาะนี่นี่บรรยากาศทุกคนกำลังสิตากเขาเนาะแต่ละเมื่อมืดคึ้มเนะ่ะบ่ได้ตากเข้าเลยแต่ว่ามอนแดดทุกคนก็เลยอยู่เฮือนตากเขา้า นี่เหอนซานทุกคนบอันนี้คือเหอนเหินเฮาทุกคนพ่อกับแม่น้องสายที่ว่านอนในเหอนหลังนี้เนาะเหินกับบุญยใหญ่ดอกทุกคนประมาณจํำนี้แหละส่วนภาคนั้นก็นคือเหอนขัวเนาะเหินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เกันกับประมาณซ้ำนี้ทุกคนใบใหญ่น้องเขามาได้ใจมาได้ชักเครื่องบอกเรื่องไม่บอกเรื่องเอามามาแป๊บหนึ่งนี่ทุกคนน้องซ้ายของหาเดียวเบื้อะหูอมานะเหมันบวัาาบวบัวสาวเลยทุกคนเลยเบิ้งหงอ,อนี่แหละเกินซานทุกคน,ก,คนกับประมาณซ้ำนี้เนาะ อันนี้ใหม่ใหม่ทีห้ากาจ้างเขาเจ้าเลยเนาะนี่กาว่าสชีเห็ดเฮือนทุกคนเอ้ยเห็ดเฮือนที่เขาอยู่แหละเนาะใหม่ซัมนี้เนะเขาให้เขาเจ้าเลยประมาณนั้นหาคูณซีทุกคน หาคูณสี่เอากาะว่าชีเฮ็ดเฮือนบริกวงบันไดเนาะทุกคนแต่ว่าบุวา้ว่าเฮาชีเฮ็ชดชำเร็ดหรือบอน่ะนมันสิพอบทุกคนเฮาเฮ็ดเฮาเฮาว่าชีเฮ็ดเป็นเฮือนแบบเออินแบบใดอะทรงโมเดิร์นบอก ประมาณนี้แหละเนาะเหาจางให้เขาเจ้าเรื่อยนะเม็ดหนึ่งสิบหาพันกีบนะเนาะเม็ดหนึ่งชิมหาพันกีบแล้กกาจางให้เขาเจ้าข้นอีกนี่น้องเขาไปแล้วโดนไปหาชักเสื้อผ้าแล้วแต่ว่าเขายังอุกทุกคนคือแกมคือบนหูน้องันนี้เนาะมันเป็นเจักมันเป็นยังยังทุกคนหลายปีแล้วนะ หักชาจังไดก็บโหายนะเม็ดหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะเม็ดหนึ่งสิบห้าพันกีบเลยวกะจ้างให้เขาเจ้าคนอีกเนาะคนแต่บ่อน,นั่นเลื่อยไม่แหละจนหอดเฮือนห้าน่ะสะอันห้าพันเนาะกระล่มทั้งหมดกับอันเม็ดหนึ่งสองพันเนาะทุกคนนี่ไม่กับประมาณเท่านี้แหละโบราณเราทุกคน แต่ว่าเฮาเมินไปอันนี้นะสามล้านสามล้านแปดแสนหาสิบพันทั้งหมดน,นะ <c oughs> ปุ๋งหัวมันชิพอหรือบอทุกคนเลย <c oughs> <c oughs> <c oughs> แดาให้ด้เลยเนาะบัง เพือนลังนี่กะมันโบแพงปันไดทุกคนเฮ็ดตอนนั้นเนาะมันโบแพงประมาณชิบล้านแหละชิบปลายล้านถ้าว่าเป็นเงินไทยก็น่า,นาจะได้ประมาณสองหมื่นนี่แหละสองหมืน่นสามหมื่นเนาะนี่เพื่อนมันโบใหญ่ดีเพื่อนลังนี่น่ะเฮ้ามันไปหาเฮ็ดงานทุกคนไปหาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะปีหนึ่งหาเฮ็ดงานนะหาเก็บ หหมเงินเพื่อชิมาสร้างบ้านให้แม่นะให้พ่อแม่เนาะพอ่าพ่อแม่กะแบบว่ามันเท้าแล้วโดนเท้าแล้วนึงมากะใหม่เนาะไม่ที่เฮาชิไปตัดเฮเฮือนกะมันยากตอนนี้ทุกคนมันหาบด้แล้วเนาะแบบว่าอันไลนยเขาจาแบบว่าพากันเฮเฮือนนะนะก็เลยมันยากพ่อแม่กับเท้าแน่บ่บมีเห่อบบมีแหงใน่ทุกคนเฮาก็เลยตัดชินใจไปเหตุงานอยู่เมืองตอนนั้นฮะปีหนึ่ง มาแต่เห็นงานนันกาแต่ว่าโบเบิรดดอกทุกคนเนาะแต่ว่าเงินนันแบบว่าขาย,ยเน้อไม้แน่ขายแคมแน่ขายอยังต่างๆอะไรเนาะละ้วกามาห่วมใชกันกันเลยได้เฮือนหลังนี้ทุกคน,นตอนเขาไปตอนนั้นก็ทึกแบบว่าคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะดูถูกเฮาอันแหละทุกคนเลยว่าให้เฮาเน้ั้นันเนี้นีนน่นะ ปกติอัแนแบบว่าถ้าหอออกไปเห็นงานนะขเขาเจ้าจะบุคคดอกว่าเหอหันไปเห็นงานทะุกคนเขาเจ้าจะคดแบบแบบอื้อน,นนะเนาะตอนเหาไปเห็นนะงานอยู่เมืองนะเงินเดือหนห่นบ่หลายทนะุกคนเดือนหนึ่งหนะ่าล้านสองเนาะแต่ว่าอันตอนนั้นอ่นเงินยังแบบเงินอย่างบเฟอร์่ะนะเนาะเงินบเฟอร์นะนะนบออนะแบบว่าค่าใช้จ่ายกะมันบ่แพงบานไดเนานะคือตอนนี้นะ บดยยังทุกคนล้านซองถ้าว่าเป็นเงินบาทกะถือประมาณสองพันนี่แหละเนาะทุกคนแต่เฮากเก็บไปเนาะถ้าเาได้เงินเดือนแต่ละเดือนนะร้านหนึ่งเฮาเฮาผากให้แม่ส่วนอันซองแซนเลยเฮาขาใช้จายเฮาแะละทุกคนซื้อสบู่เืออ้อยังที่ว่าอยากกินอะไรโดนน,นี่อันนี้คือเหือน เพื่อนของเฮาทุกคนบอ่นนอนของเฮาเนาะกับประมาณนี้แหละเนาะทุกคนบงพังแล้วทุกคนอาศัยอยู่กับโดนเติบแล้วทุกคนห้าปีหกปีเลยเนาะปวกมันก็นเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเฮาก,ก็เลยอันผ่าอันแบบอย่างพ่วเงินเนาะเก็บเงินไว้ทุกคนเพื่อจะให้เขาเจ้าเล่ยใหม่ ถ้าว่ามันอยู่บ่ไดอลีเือนหลังนี้เฮากาชีมางทุกคนเห็ดอันเืินหลังใหม่ห่ะนะนี่ประมาณนี้แหละทุกคนทางลังย่าเฮาสิเข้าไปอันข้างในทุกคนว่ามันเป็นแบบใดเนาะ ป้า <im itation> <im itation> ปลวกเอานังอีเลทุกคนอันนี้คือไม้เส้นนะไม้ตัวนี้นะคือไม้ดูเนาะเส้นหนึ่งนี่นะแล้วมันกินบ่ได้ทุกคน <im itation> มันบ่นแพรเนาะมันเดี๋ยวเอาชิเข้าไปทางในกันทางในครับประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือบอนนอนเห่าเนาะกระชิประมาณนี้แหละ <im itation> ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเบื่องนี้บูมีพาเอาเลยใส่ตัวนี้ใส่แพาบานเอาเนาะนี่แคมเฮายังเหลือน่อยนึงทุกคนขายไปหมดเลยเนาะยังเหลือน่อยนึงได้ร์บอชิบโลน่าจะ่ได้แล้วยามพนตกนะเฮาหันต้นอยู่บ่ได้ทุกคนแบบว่า มันหัวบอลเกมันหัวบอแหละสังกะซีน่ะนี่มีแต่บอนบอนเดียวที่ว่าเฮาอยู่ได้ทุกคนเนาะนี่บอนบอนเฮาบอนเขานอนนี่แหละเนาะแต่ว่าบอนอื่นน่ะมันนั่นนั่นหมดมันหัวบอเนาะทุกคนมีแต่ว่าบอนเดียวบอนเฮานอนนี up, ่แหละที่ว่ามันบวหัวนะทุกคนขดีอยู่เนาะที่ว่ามันบูหัวเฮาทุกคนเวลาฝนตกน่ะแถวนี้น่ะ แถวนี้นะเอาวันใดที่มันหัวนะเฮาตรงตรงกันตุกบอรืหรว่านคุบอ่อทุกคนเอ้ยลําบากเนาะแต่ว่าช่วงนี้นะใครแน่แบบว่ามันมันมีแดดเนาะบุยมีฝน,นทุกคนกะเวลาอยู่กะสบายเนี่ยาว่ายยังฝนนี่นะโอ้ยอยู่บ่ไดซ้ำนะ โอ้เริมได้เลยไนี่ะเริ่มชิไปลแล้วทุกคน,ลนเลยนาะเขาขายแคมนะทุกคนเฮาได้ค่ะล้านสามเนาะล้านสามแสนถ้าเป็นเงินไทยกะสองพัน 2, 000, นี่แหละสองพันหนึ่งร้อยนี่นะกะประมาณนี้แหละทุกคน บอลที่เฮาอยู่เนาะนี่กระประมาณนี้แหละเบิ่งประตูเฮาเฮาวกะฮากะเอาไม้เนาะมันบ่มีตัวรกทุกคนเอาไม้มาควางไว้กระชีประมาณนี้แหละ,ะ,หหะลทุกคนบ่มหีหยังหลายดอกเนาะเฮามือเช้านี่ฮากระมาแต่มาแต่ยิบอันสิ้นนิบสิ้นให่ข้าเจ้าเนาะ2พื้น ยังมาท่านใส่ข้อก่ะทำได้หยิบซื่อนี่แหละยังมาท่านใส่ข้อกาะจังหน่อยนี่แหละว่าชีใส่ข้อกาะน่ะอันนี้ชิ้นห่ากะมาใหม่ทุกคนชิ้นมาใหม่เขาเจ้าให้เขาหยิบเนาะห่ากะเราเอามาเมื่อกี้นี่แหละอันนี้นะเป็นชิ้นนั่นชิ้นเขาเจ้าตำมือเนาะทังมังกรเขาเจ้าอัเห็ดใดเนาะชิ้นแบบนี้เนาะเขาตำนะแต่ว่าบ้านเห่ามูดอกทุกคน อันีอีกพื้นหนึ่งสองพื้นเมื่อเช้า,านี้นะยังมาทันใไซขคเกาะซ้ำตอนแรกเขาก็สิมายิบพื้นนี้อีกเนาะแล้วกกับทรงเราให้ตัดชงเลยเนาะเพราะว่าทรงมันยาวกระซำนี้แหละทุกคนเขื่อนเนาะเขื่อนข้องเขาทุกคนกับประมาณนี้แหลนะเนาะ ตามคำขอของเอฟซีแล้วอยากเบิงเหอนของเหาเนาะก็คือเหอนหลังนั้นก็คือพ่อกับแม่แหละยู่เนาะเหาหันก็ยู่กันทุกคนเห่าก็กินข้าวกินกินข้าวกินน้ำกับแม่แหละเนาะแต่ว่าบ่านนอนเฮ่าก็คือเหอนหลังนี่ทุกคนแบบว่ามันเป็นเหอนชุนตัวของเห่าเนาะเพราะว่าสบายเห่าทุกคนเวลาเฮาสิแบบคนยัง บางเถื่อกะมีเสื้อผ้าของลายลายของกาวายอยู่เฮือนหลังนี้เนาะพอะเฮือนหลังนั้นก็มันน้อยๆ้อยทุกคนน้อยนาะมันอยู่บ่ได้เนาะตอนนี้ก็กำลังสิสร้างบ้านทุกคนบ่ฮู้ว่าสิสิสร้างซัมสีสางสัมเร็จหรือบอ่เนาะจ้างให้เขาเลยใหม่แล้วทุกคนบ่ฮู้ว่ใหม่หันมันสิพอรหรือบอ่อนะเนาะถ้าว่ามีอีกเงินนะว่าสิซื้ออันนั้นทุกคน เือนยังดินบอกบอดินบอกเนาะดินบอกเี่เขาเจาะอันเห็ดผาเฮือ,อนนะั่นแหละเนาะเขาเห็ดอันเป็นปูนน่ะะสบายทุกคนปลูกมันจังบ่ได้ขึ้นน่ะนะแต่บอ้โหมันสิได้หรือบนนะ่เนาะที่ว่าเลื่อยไม้นั่นก็คือเงินของบรายน้องทคนเงินสามล้านแปดเนาะห้าสิบพันเขาเลื่อยไม้นะกะมันมีหลายอย่างเนาะเงินทางเก็บแคมเนาะเงินเก็บแคมแล็กกะ เงินอีกอย่างต่างๆแหละเนาะเก็บไว้ก็ได้สำนันทุกคนแล้วก็ให้เขาเลือยไม่ให้เลยนะเนาะจังได้ก็พากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ในเด้อพากเป็นกำลังใจให้แน่ทุกคนก็คอให้ความฟันของเฮาเป็นจริงทุกคนพอว่าเฮาสิเฮ็ดอันสางบาเน,นะบานันเพินอยังทรงโมเดลโมเดลนั่นแหละแล้วก็สิเฮ็ดห่านทุกคนห่านแบบ เป็นน้อยๆห่หานนะเนาะความฝันของเฮา,าทุกคนเฮาอยากได้อะนะเนาะบางเธอคะเฮาถ้ารามีอีกเถอนาเฮากาดจีเซีอนสีสือ,สอ,อยังข้าวนมข้าวต้มมาขายเนาะาว่ามันเฮาเห็ดเฮือนสำเร็จทุกคนจังไดก็พากให้คนเป็นกำลังใจให้แน่และก็ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าความฝันของเฮาเฮา,าอยากได้บ้านทุกคนว่ามันสำเร็จหรือบ่เนาะ นีแล้วขาาิปิดคลิปก่อนทุกคนไปก่อน